เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
<laughs> แตกไม่แตก
ไม่นะครับ
ไม่แตก <laughs> 5 4 3 2
เดี๋ยวเราก็จะมาเอาสีดินสอจิ้มมันเลยนะครับ3 2จิ้ม โอเคนะครับวันนี้เราพบกับช่องแม่ยุ้ย Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันไม่รู้นะครับมีถุงพลาสติกมียางนะครับมีดินสอสีแล้วก็มีลูกโป่งนะครับแม่ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันหรอครับ
แม่ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาเขาเอาถุงพลาสติกอะไปใส่น้ำแล้วก็ใช้ดินสอสีทิ่มทะลุถุงพลาสติกไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถุงพลาสติกอะ มันก็ไม่มีน้ำไหลรั่วออกมาในตรงรอยที่เราทิ่มสีไปพี่เอาว่าไงว่ามันจะไหลออกมาได้ไหม
หนูว่า ไม่ไหลนะครับเพราะหนูเรียนมา
มันเรียนมาถูกหรือเปล่าเนี่ยมันจะไหลหรือไม่ไหลเอางี้เราไปทดลองกันดีกว่า
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาถุงมาใส่น้ำกันนะครับ โอเคนะครับ ลวกเลยระวังน้ำหกนะครับ
พอ
โอเคนะครับเราเอาถุงไปใส่น้ำมัดยางเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาสีดินสอจิ้มมันเลยนะครับ3 2จิ้ม มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
ไหนยังยกดิ <laughs> ในคลิปมันไม่ได้ไหลแบบนี้นะมันไม่ไหลเลยนะไปเอาถุงมาใหม่
โอเคนะครับอันนี้คือถุงที่สองนะครับถุงแรกเมื่อกี้คือน้องยิ้มทิ่มแรงเกินไปนะครับจึงทำให้ถุงฉีกขาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองถุงที่สองกันเลยนะครับโอเคนะครับ3 2เริ่มปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเอาผิดนางยิ้มนางยิ้มทิมด้วย
เราจะมาลองอีกสีนะครับ จึ๊ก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 
เอ้
โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
ยเอาทิมมาเลยทิมมาเลยยิ้มเบาๆลูกค่อยๆทิมเข้าไปนั่นแหละ
โอเคนะครับโอเคนะครับ เราจะทำปฏิบัติการทิ่มให้หมดไม่เลยนะครับและเดี๋ยวเราก็จะไปลองลูกโป่งต่อนะครับ โอ้แม่ยุ้ยสายดำแม่ยุ้ย Channel ให้เราเล่นอะไรกันเนี่ย นี่คือสิ่งที่เด็กๆน่าจะโปรดปรานมากเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวหัน
นี่นะครับ
เฮ้ยได้ผลด้วยทุกคน
ทุกคนครับมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนพอทิ่มออกมาแล้วน้ำไม่ไหล ครับ
ไหนไหนเดี๋ยวไหนบอกว่าไหลไงไหนบอกว่าผมเรียนมาน้ำไหลออกมาแน่นอนไงเรียน
อะไรครับคำนั้นผมไม่เคยพูดนะครับ
<laughs>
มันไหลนะครับเพราะหนูเรียนมา โอเค
แกมแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นลูกโป่งอ่ะแม่เปลี่ยนจากถุงเป็นลูกโป่งใส่น้ำแล้วก็เอาดินสอสีแหลมๆไปทิ่มพี่แยมว่ามันจะแตกไหม
ไม่แตก 100% ครับแม่
เพราะอะไรถึงไม่แตก
เพราะว่าลูกโป่งมันสามารถยืดหยุ่นได้เหมือนถุง ถ้าแตกนะเดี๋ยวผมจะวิ่งรอบกองหิน10 รอบเลย
อ้าวแน่นอนแน่นอนอ่ะอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้ามั่นใจขนาดนี้เดี๋ยวแม่เอาลูกโป่งใส่น้ำแล้วแม่ก็เอาวางบนหัวพี่แยมนะ โอเคป่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกโป่งเนี่ยมาใส่น้ำกันนะครับ เริ่มครับ ผมว่ามันจะแตกก็อีกตอนนั้นนะครับน้องยิ้มครับมาช่วยปิดน้ำหน่อยครับ
ไม่แตกใช่ไหม มั่นใจใช่ไหมว่ามันจะไม่แตก ตอนนี้เขาได้เอาลูกโป่งมาใส่น้ำแล้วนะมั่นใจใช่ไหมว่ามันจะไม่แตก
ครับ
100%
100% ครับแต่ตอนนี้ผมหนักมากครับมันจะแตกแล้วครับ
<laughs> ทำไมทำหน้าแปลกๆ พอแล้วพอแล้ว <laughs> มาค่ะตอนนี้ลูกโป่งใส่น้ำพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ยิ้มเป็นคนทิ่มนะคะ แล้วอ่ะพี่แยม มีอะไรจะขอจากคนชมทุกคนไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
<laughs> แตกไม่แตก
ไม่นะครับ
ไม่แตก <laughs> 5 4 3 2 ไหนบอกไม่แตก
โอเค ผม สงสัยน้องยิ้มในที่ปิดนะครับเดี๋ยวเราให้น้องยิ้มทิมใหม่นะครับ ผมว่ายังไงก็ไม่แตกนะครับไป
พี่ยามทำไมเมื่อกี้มันแตกอ่ะ
น้องยิ้มอาจจะทิ่มผิดครับ
ผิดพลาดนิดหน่อยหรือไง เอาพอแล้วเดี๋ยวหนักไม่ไหวเดี๋ยว เอาละค่ะลูกนี้นะคะลูกที่สองนะคะเมื่อกี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย แตกไหมลูกนี้
ผมมั่นใจว่าไม่แตกนะครับ
ไม่แตกนะอ่ะพี่น้องเยิ้ม 1 2 3 นายบอกว่ายังไงลูกนี้ก็ไม่แตกไง
ผมมั่นใจว่าไม่แตกนะครับ
ไม่
ผมว่ายังไงก็ไม่แตกนะครับไป ถ้าแตกนะเดี๋ยวผมจะวิ่งรอบกองหิน10 รอบเลย ผมไม่เคยพูดอย่างนั้นนะครับ
เป็นไง เอาพอย่างหนาวยัง
หน้าแรงนี้ผม ปิดคลิปครับ
เอาไปคลิปก่อนไปคลิปก่อน
โอเคนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำอีกรอบก่อนนะครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวเราก็จะมาวิ่งรอบกองหินนี่เลยนะครับ
กี่รอบ
10นะครับ
<laughs> ไป10 <laughs> เป็นไง
ครบ10นะครับ
เป็นไง
เพื่อคนดูผมอดทนครับไปแล้ว
มาให้รอไม่ปิดคลิปอ่ะ ไม่ปิดคลิปอ่ะ
โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ